เคลซ่าหรือควาซ่าคืออะไร เคลซ่าคือแกนกลางของ galaxy ที่สว่างจ้าเป็นพิเศษ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดแสงสว่างที่สุดในจักรวาล แสงของมันสว่างกว่า galaxy ทางช้างเผือกเป็นพันเท่า ถึงหลายล้านล้านเท่าของดวงอาทิตย์ พลังงานมหาศาลของเคลซ่าขับเคลื่อนโดยมวลหลุมดำยิ่งยวด ซึ่งอยู่ใจกลาง galaxy หลุมดำเหล่านี้มีมวลหลายล้านถึงหลายหมื่นล้านเท่าของดวงอาทิตย์ รอบๆหลุมดำมีจานรวมมวลที่ประกอบด้วยแก๊สและฝุ่นละอองจำนวนมหาศาลหมุนวนอยู่ เมื่อสสารถูกดึงเข้าสู่หลุมดำด้วยความเร็วสูง มันจะเกิดการเสียดสีและปล่อยพลังงาน ในรูปของรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าในทุกช่วงคลื่นออกมา เคลซ่าส่วนใหญ่อยู่ใน galaxy ที่อยู่ห่างไกล หลายพันล้านปีแสง การสังเกตเคลซ่าจึงทำให้เราเห็นสภาพของจักรวาลในอดีต ในตอนที่ยังอยู่เป็นช่วงเริ่มต้น เคลซ่าเป็น เอ จี เอ็น ประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปแบบที่รุนแรงที่สุดของแกนกลาง galaxy ที่มีกิจกรรมสูง และปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาล กล่าวโดยสรุปเคลซ่าคือปรากฏการณ์ที่หลุมดำมวลยิ่งยวดกลาง galaxy กินสสารอย่างรวดเร็วทำให้เกิดการปลดปล่อยพลังงาน และแสงที่สว่างจ้าอย่างเหลือเชื่อ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับ bye.